บ้านตึกแถวโตโน่ ภาคิน เผยค่าตัวล่าสุด คุ้มไหมที่ยอมอาย ค่าตัวล่าสุด คุ้มไหมที่ยอมอาย ปลดหนี้ สิบแปด ล้านให้แม่ บ้านที่ขอนแก่นโตโน่ ภาคิน ไม่เกี่ยงงาน รับทำทุกอย่างตั้งแต่ล้างจานยันขัดส้วม หากเอ่ยชื่อของผู้ชายคนนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับภาคินคำวิไลศักดิ์หรือโตโน่ นักร้องนักแสดงชื่อดัง แม้ทุกวันนี้เขาจะมีทุกอย่าง แต่ชีวิตของโตโน่ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าชีวิตก่อนเข้าวงการของโตโน่นั้นเรียกได้ว่าลำบากสุดๆ โดยโตโน่ได้เล่าเรื่องราวชีวิตผ่านทางรายการชีวิตดีดี Life So Good เจ้าตัวได้เผยว่าจุดเปลี่ยนของโตโน่เริ่มต้นมาจากเขาได้สูญเสียคุณพ่อเมื่ออายุ เก้า ขวบ และทำให้รู้ว่าครอบครัวนี้เป็นหนี้ถึง สิบแปด ล้านบาท ต้องขายทุกอย่างที่มีในชีวิตเพื่อใช้หนี้ธนาคารหนี้นอกระบบ ตอนนั้นครอบครัวสูญเสียทุกอย่าง เสียบ้าน เสียความสุข เสียความอบอุ่น ตอนนั้นก็เริ่มคิดแล้วว่าจะทำยังไง ถึงจะเอาสิ่งที่เสียไปกลับมาได้ โตโน่สัญญากับตัวว่าหากโตขึ้นจะต้องเป็นคนเอาความสุขกลับคืนมา เพื่อผู้หญิงที่เขารักมากที่สุดนั่นก็คือคุณแม่ สุดลมโชยคำวิไลศักดิ์ เมื่อโตขึ้นโตโน่เดินทางไปทำงานที่ประเทศเยอรมัน ไปทำงานเสิร์ฟอาหาร ล้างจานขัดห้องน้ำ วันแรกที่ทำถึงกับพูดไม่ออก ไม่ว่าจะกลิ่นหรือภาพที่เจอ โดยต้องใช้มือตักอ้วกในโถส้วม ได้ค่าแรงวันละ หนึ่งพัน บาท จนในที่สุดเขาก็ได้มีโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง เป็นโตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์จนถึงทุกวันนี้ เปิดบ้านโตโน่ ภาคินที่จังหวัดขอนแก่น ตึกแถวสองชั้นในตัวเมืองที่ตั้งใจเก็บเงินซื้อให้แม่ พร้อมเปิดห้องนอนหนุ่มโสดคนนี้ ไปดูกันว่าน่าอยู่แค่ไหน โดยวันนี้เราจะพาไปเคาะเปิดบ้านโตโน่ ภาคินที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ บ้านหลังดังกล่าวเป็นตึกแถวสามชั้น ตั้งอยู่ในตัวเมืองของจังหวัดขอนแก่น ซึ่งโตโน่เผยกับทางรายการตีท้ายครัวว่า ซื้อให้แม่จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ส่วนสาเหตุที่เลือกตึกแถวเพราะทำเลดี เผื่อทำค้าขายหรือธุรกิจส่วนตัวในอนาคต และยกให้คุณแม่ดูแลเรื่องตกแต่งภายในทั้งหมด สำหรับห้องนอนมีสองฝั่ง คือมุมนั่งเล่นกับเตียงนอน ตรงกลางคั่นด้วยชั้นวางหนังสือ ส่วนใหญ่เป็นนิยายจีนที่โตโน่ชอบอ่านนั่นเอง เป็นอีกหนึ่งนักร้องที่มีคิวร้องเพลงตามผับยาวเหยียด สำหรับโตโน่ ภาคินคำวิไลศักดิ์ ซึ่งหนุ่มโตโน่นั้นมีวงเป็นของตัวเองที่ชื่อว่า The Dust และหลังจากที่มีคลิปท่าเต้นเต็มคาราเบลของโตโน่ที่เป็นไวรัลในโซเชียล ยิ่งทำให้หลายๆคนให้ความสนใจกับเขาในการขึ้นโชว์ร้องเพลงมากขึ้น เพราะหลายคนอยากรู้ว่าต้องจ้างโตโน่ ภาคินราคาเท่าไหร่ถึงได้เต้นได้มันหยุดขนาดนี้ วันนี้เราจะพาไปค้นค่าตัวของนักร้องหนุ่มคนนี้กันว่าค่าจ้างร้องเพลงของ The Dust หนึ่งชั่วโมงเป็นเรทราคาเท่าไหร่กันบ้าง ขอย้ำว่าเป็นการร้องเพลงโชว์ตามผับ ตามร้าน ไม่ใช่การร้องตามงานอีเวนต์ ถ้าเป็นต่างจังหวัดจะมีเรทราคาหนึ่งคือ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อหนึ่งชั่วโมง กรณีบินไปได้ ราคาต่างจังหวัดไม่รวมค่าตั๋วเครื่องบินที่พัก รถตู้ในจังหวัด สองคัน แต่ถ้าจังหวัดไหนบินไปไม่ได้ก็จะมีค่ารถตู้ขนอุปกรณ์ ซึ่งก็จะคิดตามระยะทางในแต่ละจังหวัด ซึ่งราคาค่าตัวนั้นอาจจะไม่ได้ตายตัว มีขึ้นลงตามแต่จะตกลง และที่สำคัญตามลักษณะของงานที่จะจ้างไปด้วย